ตอนนี้ครับเราเข้าสู่ช่วงถัดมาของรายการกลเม็ดพิชิตฝันครับผมและเป็นไฮไลท์ของรายการในวันนี้ด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเมนูนะครับอาหารเช้าของร้าน Veganerie นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเฝ้ารอคอยมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะฮะ อยากจะทานมากเลยนะฮะเพราะว่ากิตติศัพท์ของร้านนี้นี่คือโอ้โห
<laughs>
ดังแบบดังมาก
ครับ
แล้วก็เรื่องของความอร่อยนี่ไม่แพ้ใครแน่นอน ตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันที่อาหารเช้ากันก่อนเลย คือหน้าตาแบบนี้เนี่ยมันเป็นอาหารเช้าในแบบของเอ่อฝรั่งเนาะเป็นอาหารฝรั่ง
ใช่เป็นฝรั่งครับ
ทีนี้เนี่ยมีวิธีการเลือก ในในการนำวัตถุดิบอะไรพวกนี้เนี่ยมาใช้ยังไงบ้างครับ
เราเลือกจากสารอาหารก่อนนะครับมื้อ
สารอาหารตั้งต้นมาเลย
เพราะว่าการกินอาหารครบทุกหมู่มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ
ทุกมื้อเลยยิ่งดีอยู่แล้วแต่ว่ามื้อเช้าสำคัญที่สุด
อ่า ครับ
นะก็คือเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเนี่ยไม่มีมีแป้งมีไฟเบอร์วิตามินนะฮะโปรตีนอะไรพวกนี้คือครบหมดเลย
ครับ อือฮึ
นะฮะแล้วก็อันที่สองคือว่าวัตถุดิบเนี่ยก็ต้อง คือมันที่จริงมันเป็นของดีทุกมื้ออยู่แล้วฮะแต่ว่าอย่างเช่นผลไม้นี่ฮะก็ต้องเป็นผลไม้สดนะบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อันนี้ก็เป็น
ครับ ครับ
เรานำเข้ามาจากนิวซีแลนด์
อ่า
นะครับโยเกิร์ตนี่ homemade โยเกิร์ตหรือว่าเราทำเองนะ
อืมครับผม
ทำจากนมถั่วเหลืองนะฮะ
ครับ
นมถั่วเหลืองตัวที่ใช้ทำโยเกิร์ตกับใช้ทำสมูทตี้นี่ก็จะเป็นตัวเดียวกันคือเป็นนมถั่วเหลืองนำเข้าจากออสเตรเลีย
อืมครับ ครับ
นะที่ต้องออสเตรเลียเพราะว่ามันไม่มีนมผงผสม
อืมฮึ
แล้วก็กลิ่นถั่วเหลืองจะเบากว่ามาก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นทานแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกว่าต่าง
จะไม่ค่อยรู้สึก
ใช่คือไม่รู้ว่าว่านี่คืออาหารเจ
อ๋อ
อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่เอาจริงๆเริ่มตั้งแต่หน้าตาเนี่ยผมก็ดูแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอาหารเจแต่อย่างใดเลยนะเพราะว่าพอเราเห็นเป็นเอ่อโยเกิร์ต
ครับใช่ครับ ครับ
เราก็คิดว่ามันเป็นโยเกิร์ตปกติไง
ครับ
ส่วนอันนี้บอกว่าได้ยินมาว่าเป็นของขึ้นชื่อของร้าน
ใช่ครับนมอัลมอนด์ครับ
นี่ครับนมอัลมอนด์ มันคือส่วนไหนของอัลมอนด์ครับ
ก็มันเหมือนกับเราทำนมถั่วเหลืองที่เอาเอาถั่วเหลืองมาแล้วมามาทำเป็น
ครับ
น้ำเต้าหู้นมแต่นี่เราใช้อัลมอนด์แทน
อ่าฮะ อือฮึ
เพราะว่าบางคนก็บางคนแพ้ถั่วเหลืองก็มีเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
เราก็ต้องมีตัวเลือกให้เขาด้วย
อ๋อ อือฮึ เรามาสู่กันที่โซนที่สองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น all day dining นะครับก็คือทานได้ทั้งวันเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้มาเริ่มกันดีกว่าว่าแต่ละเมนูนั้นมีชื่อว่าอะไรบ้าง
ครับตัว
อันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ตัวนี้เป็น ซูโดนะครับ
ครับ
ซูโดก็คือซูกินี่บวก noodle นะครับ
ครับ
ก็คือเราจะไม่ใช้แป้งนะฮะเป็นสปาเกตตี้ที่ใช้ซูกินี่เป็นเส้นแทน
อ่าฮะ ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกให้ดูชัดๆนะครับตรงนี้
นะครับ
นี่ครับอันนี้ดูดูดูอลังการเป็นพิเศษ
ตรงนี้ ตัวนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูบาร์บีคิวครับ
ครับผม
ก็เราใช้เป็นเห็ดนะฮะแล้วก็
ครับ
หมักกับซอสบาร์บีคิว
อ่าฮะ
นะฮะเอามาย่างแล้วก็
ครับ
ตกแต่งให้เป็นเบอร์เกอร์
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายเสิร์ฟพร้อมกับสามซอสนะครับ
อ่าฮะ
ครับผม
นี่เมนูแนะนำอ่าฮะอยากให้ลองทานดูเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คุณผู้ชมจะรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ต่างกัน รสชาติมันเหมือนกันมากๆเลยทีเดียวนะอันนี้ทดแทนกันได้เลยนะครับส่วนอันนี้นี่เป็นแกงเขียวหวาน
อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบอาหารไทยนะครับ
ครับ
เราที่อาหารไทยเรามีมากแต่ว่านี่เป็นแค่หนึ่งในทั้งหมดนะครับ
ครับ
เป็นโรตีแกงเขียวหวานนะครับ
อือฮึ
ที่นี่เราก็จะ ปรับรสชาติให้มันเข้าเข้ากับสากลนิดนึง
ครับ
นะฮะก็คือถ้าของคนไทยก็จะเผ็ดๆแห้งๆอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ทานคู่กับโรตีแล้วตรงนี้โรตีจะมีความพิเศษตรงที่
อ่าครับ ครับ
เราทอดแบบไม่ใช้น้ำมันครับ
ครับ
ครับเขาเรียก air fry ครับ
อืม
ใช้อากาศที่ร้อนจัดพ่นใส่ครับ
อันนี้โอ้โหนี่เป็นเป็นเป็นโรตีนะฮะแกงเขียวหวานซึ่งเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยกันมากๆจากตรงนี้ครับเราไปกันที่ของหวานไปครับ ตอนนี้ครับเรามาถึงจุดสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็คือของหวานนั่นเองอย่างที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับชื่อของ ร้านร้านนี้นั่นคือ Veganerie และจุดเริ่มต้นมาจากคำว่า Vegan and Bakery
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเมนูเบเกอรี่ของที่นี่นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ละเมนูเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันบ้างครับ
ครับมาเริ่มที่ตัวขายดีที่สุดก่อนนะ
ครับ
ตัวนี้คือเค้กแครอทนะครับเค้กแครอทนี้มันขายดีที่สุดเพราะว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างความอร่อยกับความ
ครับ
healthy ได้ลงตัวที่สุด
อ่าฮะ
นะตัวข้างบนจะเป็นครีมชีสที่เราทำขึ้นเอง
ครับ
นะครับทำจาก cashew nut
เป็นเอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถ้าพูดกันง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ครับ
แล้วก็ ตัวเนื้อนะฮะเราใช้แครอทที่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับมันคือพอทานแล้วจะรู้สึกถึงความแน่น
ครับ อ่าฮะ
ของของเนื้อหาเขาเลยนะฮะจะมันจะไม่ร่วนนะมันจะแบบกลมกล่อมอะไรพอดีเลย
ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นบานอฟฟี่
ครับ
อันนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วนะบานอฟฟี่เนี่ยมันจะ
อ่าฮะ
ตัววิปครีมทำจากมะพร้าว
ครับ อืมฮึ
นะฮะอันนี้ก็ feedback ของลูกค้าก็คือ มันมันจะดีกว่าทั่วๆไปอีกนะ
ครับ
ที่เป็นนมเนยไข่เงี้ยเพราะว่ามันทานแล้วไม่เลี่ยน
อ่าฮะ ครับ
มันมันไม่หนักมันทานได้เรื่อยๆฮะมันมันมาจากพืช
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมฮึ
ถูกไหมฮะตัวต่อไปก็เป็นตัวที่ healthy สุดในร้านเรานะฮะตัวนี้เป็นพายฟักทอง
ครับผม ครับ
นะอันนี้ก็เนื้อทำจากฟักทองกับเต้าหู้เน้นๆเลยตัวนี้
ครับ
sugar free
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้น้ำหวานดอกมะพร้าวแทนแล้วก็ตัวฐานทำจากแป้งโฮลวีต
อืม
นะครับ
นี่คือ healthy ตั้งแต่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นเมนูแนะนำเป็นพิเศษเนื่องจากว่าไปรีวิวที่ไหนนะฮะผ่านหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชื่นชอบการทานเค้กอย่าลืมมาทานนะฮะ ชิ้นอื่นนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะทานทีหลังได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบแต่ชิ้นนี้คุณต้องทานนะฮะ นะฮะตรงนี้ก็คือเรื่องของอาหาร ของร้าน
ครับ
Veganerie ครับแต่ว่าช่วงนี้ครับมีทีเด็ดนั่นก็คือการไปลองทำอาหารดูนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า คุณจอเนี่ยจะสอนผมทำอาหารเมนูไหนนะครับเดี๋ยวตามมาเลยดีกว่าครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงไฮไลท์ของช่วงนี้นะครับนั่นก็คือการทำไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยนั่นเองนะฮะและตอนนี้ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษอยู่ตรงนี้เป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณจ๋านั่นเองครับเป็นน้องสาวของคุณจรสวัส่ดีครับ
ค่ะสวัสดีคะค่ะ
นี่ครับทำไมถึงต้องพาคุณจ๋ามาถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับจำช่วงแรกได้ที่เราคุยกันถึงเรื่องที่ว่าจุดกำเนิดของ Veganerie มาจากการที่น้องสาวของคุณจรเนี่ยเอาเมนูต่างๆนานามาให้ลองชิมนะฮะมาเริ่มทำนี่ครับต้นตำรับอยู่ตรงนี้แล้วนี่คือสาเหตุนะที่ต้องให้คุณจ๋ามาช่วยเราในในในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราเรียนรู้เนี่ยกับต้นตำรับเนี่ยน่าจะชัวร์กว่า
อ๋อ <laughs> อ๋อได้เลย
ครับเพราะว่าคุณจรบอกว่าคุณจรทำได้แค่ปั่นวิปครีม
<laughs>
<laughs> อันนี้นะครับเราอยู่กับคุณจ๋านะฮะเมนูที่เราจะทำในวันนี้คืออะไรครับผม
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นอ่า breakfast pancake อะค่ะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารเช้าที่ทานได้ง่ายๆค่ะแล้วก็ทำง่ายมากห้านาทีเสร็จแล้ว
ครับ ครับ อ่าฮะ ห้านาทีเสร็จ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ใครๆก็ทำได้ อ่างั้นเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าทำไงบ้างเอาละฮะตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มทำนะฮะเป็น breakfast pancake
ค่ะ
ในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นอ่าอย่างแป้งแพนเค้กนะคะก็จะใช้นมถั่วเหลืองค่ะผสมกับแป้งสาลีใช่แป้งโฮลวีตน้ำตาลทรายแดง
ครับ อยู่ตรงโน้น นะฮะ ครับผม
แล้วก็หรือเป็นพวกอ่าน้ำมันรำข้าวอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็จะมาผสมกันเป็นแป้งตัวโดค่ะ
ครับ ครับ อ่าฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะผสมกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างครับ
อืม ค่ะก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดนะคะไป mix กันในอ่าโถรวมค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะตรงนี้
นี่ค่ะเดี๋ยวให้พี่พัดทำ
โอเคครับอ่าฮะตรงนี้เราได้ผสมไปแล้วนะครับมาแต่ตอนนี้มาดูผมกวนน้ำนะฮะตรงนี้มาดูว่ามันมันจะอันนี้คือต้องเอาให้มันเข้ากัน
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ต้องกวนนานมากเพราะนานมากมันจะเหนียวเกิน
อ๋อมันจะเหนียวเกินก็คืออยู่ในระดับที่ว่ามันมันพอยืดยืดนะฮะ
ใช่ แค่แบบ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับนี่ครับเอาละฮะอันนี้เนี่ยคือน่าจะได้ที่แล้วหรือยังครับอันนี้
อ่าได้แล้วค่ะอันนี้แหละใช่
น่าจะเหลวๆกำลังได้ โอเคครับถ้างั้นหลังจากตรงนี้นี่คือต้องทำไงต่อครับ
เดี๋ยวเอาไปทอดเลยค่ะ
โอเคครับผมคุณจ๋าช่วยผมหน่อยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
<laughs> งั้นจะเทให้เดี๋ยวให้พี่เป็นคนทอดนะคะ
โอเคครับอันนี้เป็นอุปกรณ์
ใช่ค่ะ
โอเคครับ เอาละตอนนี้เราก็ได้เป็นแพนเค้กมาแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับอ่า ขอบคุณครับ หลังจากตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนของการตกแต่ง
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเราจะต้องมีขั้นตอนในการก่อนการตกแต่งยังไงบ้างครับมีการเตรียมตัวอะไรบ้างไหม
อ๋อก็เลือกเลือกพวกท็อปปิ้งที่ชอบเลยอะค่ะอันนี้ก็แบบแล้วแต่สไตล์คนเลยอ่า
อ่าฮะ อ่าฮะก็เดี๋ยวก็ต้องใส่ถุงมือกันก่อน
ใช่ค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราหยิบถุงมือมาใส่กันก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
อ่าฮะเพื่อความอนามัย
ใช่
จริงๆแล้วเท่าที่ เท่าที่ลองทำดูนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะ
ง่ายมาก
คือมันมันมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยฮะเพียงแค่เรารู้ส่วนผสมแล้วก็จัดการทำ เท คนแล้วก็เทเสร็จแล้วจบนะฮะ
เสร็จแล้วใช่
ก็ตกแต่งโอ้โหสำหรับใครที่ ที่กำลังมองหาเมนูง่ายๆนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพนี่คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่ผมว่าได้ครบนะฮะทั้งในส่วนของเอ่อ รสชาตินะครับแล้วก็ ในส่วนของสุขภาพด้วยนะครับ นี่ฮะ ก็เก๊ๆกังๆนิดนึงนะครับมือใหม่อย่างผมนะครับผมอ่า
<laughs> โอเคค่ะ
เรารู้สึกเหมือนเป็นคุณหมอไงไม่รู้ <laughs> นะฮะเอาล่ะมาเริ่มตกแต่งกันนะครับอันนี้ตกแต่งตาม็ใจชอบ
ค่ะก ใช่ค่ะอันนี้จะเลือกผลไม้มาให้จะมีเป็นอ่าเบอร์รี่แล้วก็มีเป็นกล้วยให้อันนี้จะเป็นหน้ายอดนิยมที่คนชอบทานค่ะ
ครับ ครับ อ๋อถ้างั้นเราใส่จากสตรอเบอรี่กันก่อน
ใช่ ค่ะอันนี้ก็สามารถจะหั่นเป็นครึ่งหนึ่งหรือว่าหั่นได้หมดเลยหั่นเป็นซี่ก็ได้แล้วแต่ใจแล้วแต่ตามใจชอบ
นะครับ อ๋อครับ นี่ เราเราเราเอาตามตามที่มันดูสวยงาม <laughs> แต่ก็ไม่สวยอ่ะคือด้วยฝีมือของผมแล้วมันมันมันไม่มีทางออกมาสวยเลยเนี่ย
<laughs> หมดแล้ว
เท่าที่ดูแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้ มีกล้วยมา โอ้โห
<laughs>
เอามา
อ่า
โอเค
โอเคค่ะแล้วก็อ่ายังไม่หมดต่อไปก็จะเป็นอ่าถั่วหรือว่าเป็นกราโนล่าแล้วก็เป็น
แล้ว ครับ
chia
ครับ
seed ก็ได้แล้วแต่อันนี้เป็น icing
โอเคครับเอาฮะเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นของผมนะครับ
<laughs>
อ่าฮะ เราก็ค่อยๆโรยไปนะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวสุขภาพเป็นข้าวโอ๊ตนะคะสาวๆชอบมันจะแบบกรุบๆแล้วก็
ครับ
ทานกับนมก็ได้หรือทานตกแต่งหน้าโยเกิร์ตแพนเค้กได้หมดเลย
อ่าโอเค
อันนี้ก็เป็น vegan butter ค่ะทำมาจากเป็นพวกน้ำมันมะกอกค่ะตัวนี้
ครับ ครับ เรียบร้อยนะฮะนี่คือ
<laughs> สวย
ฝีมือการลวกของผมนะฮะ เรียบร้อยนะครับ โอเค เอาละฮะ วันนี้ขอบคุณคุณจ๋ามากเลยนะฮะสำหรับการมาสอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่พัชค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้เนี่ย ในส่วนของถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นแล้วล่ะว่ามันทำได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ คือรับที่จะไปเอ่อเปิดนอกสถานที่บ้างไหมไปขายนอกสถานที่อะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่า หรือว่ามีถ้าเกิดใครมาติดต่ออยากจะมา
อืม ค่ะ
Catering มี
เออมาขอเป็น catering อย่างเงี้ยมีบ้างไหม
มีครับ
มีอ่ะฮะ
แต่ข้างนอกบอกตรงก็ยังไม่เคยทำ
ยังไม่เคยทำ
บอกตรงแต่ว่าข้างในทำเยอะแล้ว
อ่าฮะอันนี้ก็ก็คือเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองมาติดต่อได้นะครับ ที่ร้านนะฮะ Veganerie
ครับ
นะครับ ร้านนี้มีโอกาสให้ได้เห็นเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ก็คือช่วงที่สองของรายการของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณจ๋ามากเลยครับที่มาเป็นแขกรับเชิญนะฮะในช่วงนี้เดี๋ยวยังไงตอนนี้เราให้ทั้งคุณจ๋านะฮะและคุณจรพักกันสักครู่นะฮะแล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณจรแบบเจาะลึกกันนะฮะถึงตัวตนของผู้ชายคนนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เปิดโอกาสสร้างฝัน นายสุวิทย์ รัศมิแพทย์ ผู้อำนวยการเขตหนองจอก มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรี ฤทธิพันธ์ นันทสุปกรณ์ หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาด พร้อมข้าราชการและลูกจ้าง กลุ่มงานปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ ถ่ายทอดความรู้และวิธีการทำปุ๋ยหมัก พร้อมลงมือทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้ง ร่วมกับคณะครู นักเรียน โรงเรียนวัดใหม่เจริญราษฎร์ แขวงคลอง สิบสอง เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครแห่งโอกาส